ครับ วันนี้นะครับอยู่กับเบิร์ดนะครับที่ Ford นาราสุวินทวงศ์นะครับ ด้านหลังที่เห็นนะครับก็จะเป็นรถยนต์นะครับ รุ่น Ranger XL Plus นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับมีมีรายการตกแต่งนะครับ เพิ่มเติมจากจากตัว standard นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับชุดแต่ง Y นะครับ ชุดแต่ง Y ชุดแต่ง Y ประกอบไปด้วยก็คือด้านหน้าครับจะเป็นตัวครอบกันชนด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ กระจังหน้านะครับ F O R D นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสิวนะครับ ไฟสิวจะเป็นสีเหลืองนะครับ พิเศษคือลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ระหว่างสีเหลืองหรือว่าสีขาวนะครับ ส่วนด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนี้จะเป็นซุ้มล้อของชุด Y เลยนะครับ ด้านล่างจะเป็นล้อแม็กนะครับ อันนี้คือแต่งโชว์ให้ จริงๆแล้วลูกค้าสามารถเลือกเลือกลายได้ครับ ลูกค้าสามารถเข้าเลือกลายได้ที่โชว์รูมได้ ที่แถมให้ก็คือว่าที่ตกแต่งเพิ่มเติมโทษทีครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ขอบ ยี่สิบ ขนาดยางนะครับ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับ อ่า โอเค มาดูด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแคปครับ สามารถเปิดได้ ด้านในครับก็จะมีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับ อ่า โอเค มาที่ด้านข้างครับ ด้านข้างนี้เหมือนกันครับ จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเหมือนกันของ Y เหมือนกันครับ งานดีด้วย นี่สีดำ เป็นสีดำด้านครับ อันนี้ของแต่งแท้จากโรงงานเลยนะครับ ด้านบนจะเป็น roll bar เหล็กครับ อันนี้จะเป็นตัวเท้าแขนยาวหน่อย อันนี้เอาไว้ใช้งาน ลูกค้าเอ่อท่านใดที่ซื้อไปปุ๊บอาอาจจะไปขนของ เราสามารถพาดตรงนี้ได้ เพื่อจะไม่ให้ชนกับตัวเก๋งด้านบนนะครับ เพิ่มเติมตัวราวหลังคาด้านบน เลือกได้ครับ ระหว่างสีดำกับสีบรอนซ์อ่า อันนี้ มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลัง โอเค มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นกันชนเหล็กครับ นี่ มีหูลากสีแดงให้นะครับ สองจุดนะครับ ตัวนี้เป็นกันชนหลังเหล็ก แล้วก็แขนยาวครับ มาถึงข้างหลังของซุ้มล้อนี่เลย อ่า อันนี้ปลอดภัยครับ เผื่อลูกค้า อ่า อาจจะไปถอยชนอะไรเงี้ย มันจะไม่โดนในตัวรถ มันก็จะโดนกันชนตรงนี้ก่อนนะครับ ด้านข้างเหมือนกัน ก็ซุ้มล้อตัวนี้ หก นิ้วเหมือนกันของชุด Y นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม สอง สาม สอง เก้า หก ครับ อย่าลืมเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ที่เพจให้หน่อยนะครับ ชื่อเพจนะครับ Ford and สุวินครับ ขอบคุณครับ